มาตรวจสอบภาวะการลงทุนของตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ ติดตามได้ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม รองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าตลาดหุ้นไทยก็ป้วนเปี้ยนแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มาพักหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง
ครับ
มันจะเงียบเหงาลงไปปริมาณการซื้อขายจะลดลงไปบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ จริงๆผมมองประเด็นแวดล้อมทางพื้นฐานเนี่ยดูเหมือนกับไม่ค่อยมีเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็เวลาไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยตลาดก็มักจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าดูสัญญาณโดยภาพหลักเนี่ยผมก็ยังมองภาพไปในทางที่มีโอกาสขยับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ เหตุเพราะว่าภาพของตัวเลขล่าสุดอย่างที่ โอ อี ซี ดี ออกมาคาดการณ์เรื่อง World จี ดี พี เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าโอเคปี
ฮะ
หกหก เนี่ยเขาไม่ได้ปรับประมาณการหรอกก็คือว่าอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ จี ดี พี โลกนะครับ แต่ว่ามันมันแยกชั้นชัดเจนเลยนะครับว่าประเทศกลุ่มที่เป็นตัวฉุด World จี ดี พี เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับในยุโรปในสหรัฐนะครับ แต่ว่าในโซนเอเชียนะครับรวมถึงบ้านเราด้วยเนี่ยเป็นตัวที่ดึงนะครับ ซึ่งถ้ามองภาพแบบนี้นะครับภาพใหญ่นะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ยังเห็นเม็ดเงินเนี่ยมีโอกาสไหลเข้าสู่ตลาดในโซนเอเชียรวมถึงตัวบ้านเราเนี่ยได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพใหญ่แบบนี้เนี่ยยังมองภาพในเชิงที่ค่อนข้างจะไปทางที่ที่เป็นบวกอยู่ครับ เพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยยังไม่มีประเด็นอะไรที่มาขับเคลื่อนใหม่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะ move อยู่ในกรอบแคบๆ แต่ว่าไอ้คำว่าแคบตรงนี้ผมก็มีการจำกัด downside นะครับ ผมคิดว่า downside เนี่ยไม่น่าจะหลุดระดับ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็กรอบบนเนี่ยคงจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด จุดครับ
ค่ะถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
กรอบค่อนข้างแคบค่ะ หลายๆคนบอกว่าเราจะพักผ่อนดีหรือว่าเราจะแนะนำในเรื่องของการวางแผนการลงทุนยังไงดีคะ
ครับผมคิดว่ามันเป็นจังหวะในการที่จะสะสมหุ้นอยู่นะครับเหตุผลเพราะว่าภาพใหญ่ที่ผมมองอย่างที่นำเสนอมาสักครู่นี้ผมยังมองว่าโอกาสตลาดที่จะขยับขึ้นเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่มีการ consolidate นี่แหละนะครับผมว่ามันเป็นช่วงในการสะสมนะครับแล้วก็ธีมที่เรานำมาตลอดเนี่ยนะครับยังเป็นธีมที่เราเรียกว่า domestic consumption นะครับเพราะภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับการฟื้นตัวเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นจริงนะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นภาคเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มประเภทที่พวก ค้าปลีกนะครับกลุ่มในกลุ่มพวกท่องเที่ยวโรงแรมนะครับวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งมัน
ครับ
laggard อยู่มากๆเนี่ยน่าสนใจนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มทางด้านพวกสถาบันการเงินอย่างธนาคารพาณิชย์ก็เป็นอีกกลุ่มที่น่าสนใจในการที่จะทยอยสะสมได้ครับ
อืมถามกลุ่มสื่อสารหน่อยครับ เมื่อวานก็มีข่าวว่า ดี แท็ก กับ True นี่เขา ควบรวมกิจการกันไม่ทันในรอบนี้ แล้วก็ต้องล้มดีลไปก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวว่ากันอีกทีในอนาคต อันนี้จะกระทบกับกลุ่มสื่อสารในภาพรวมยังไงบ้างครับ
ครับถ้ามองเรื่อง deal True กับ ดี แท็ก นะครับต้องบอกว่าการควบรวมเนี่ยมันยังเดินหน้าต่อนะครับเพียงแต่ว่าไอ้จุดที่เขามีการยกเลิกไปเพราะช่วงเวลามันมันเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยก็คือการประกาศทำ tender offer นะครับทีนี้ถ้าหากว่ากระบวนการนะครับควบรวมไม่ได้ยกเลิกเนี่ยผมว่าในเชิงพื้นฐานก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดการ
ครับ
delay นะครับของสถานการณ์พวกนี้เนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับทีนี้ภาพของกลุ่มสื่อสารเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรถ้าจะคาดหวังเรื่อง cap gain หรือว่าการปรับตัวขึ้นของราคาเยอะเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการสะสมแล้วก็รอบางตัวนะครับที่ผมคิดว่ายิวดีๆเนี่ยยังน่าจะพอทำได้นะครับมันจะเป็นตัว Advance หรือ InTouch นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในกลุ่มของตัว True กับ ดี แท็ก เนี่ยนะครับดูเหมือนแล้วในเชิง valuation นะครับ ดี แท็ก ยังน่าจะมีความได้เปรียบกว่าครับ
ฮะ
ค่ะ
ในส่วนของช่วงนี้นี่เราเห็นพวกหุ้นเกี่ยวกับพลังงานต้นน้ำนี่กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางพี่เทิดมองกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับจริงๆถ้าหากว่าเป็นพลังงานผมคิดว่าคงต้อง selective มากๆนะครับเพราะว่าถ้ามองภาพใหญ่ที่เป็นตัว back มันอยู่เนี่ยคือตัวราคาน้ำมันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับถ้าถูก demand กดดันเพราะว่าความกลัวเรื่อง recession เนี่ยโอกาสที่จะปรับราคาขึ้นเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่าดูนะครับแล้ว selective บางประเภทนะนะครับผมคิดว่าไปในกลุ่มพวกถ่านหินเนี่ยยังพอได้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ demand ค่อนข้างจะ strong ในฐานะที่เป็นพลังงานทดแทนนะครับจริงๆก็ถือว่ากลับทิศนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ทดแทนแล้วก็ช่วยได้ชั่วคราวนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับผมคิดว่าพวกโรงไฟฟ้านะครับบางประเภทเนี่ยที่ราคาลงมาเยอะๆแล้วนะครับแล้วยังมี
ครับ อา
growth อยู่นะครับอย่างพวก Gulf เนี่ยอันนี้ก็ยังน่าจะพอเป็นไปได้อยู่ครับ
เออ แต่น้ำมันกับถ่านหินเนี่ยหลายคนมองว่าปีหน้าน่าจะแผ่ว
ค่ะ
ก็คือเราซื้อลงทุนเป็นการ trading เล่นรอบมากกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นการ trading มากกว่าครับก็คิดว่าคงคงไม่เหมาะสำหรับที่จะซื้อแล้วก็ถือยาวๆน่าจะเป็น
ค่ะ
trading ครับ
อืม
ค่ะ ทีนี้มาดู top pick กันบ้างนะคะ พี่เทิดให้ไว้หลากหลายกลุ่มเลยค่ะ ที่สามารถทยอยสะสมช่วงนี้ได้นะคะ
ครับ
เรามี top pick ให้กับนักลงทุนได้ไปเลือกศึกษาเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ครับได้ครับถ้าเป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับผมว่า choice เนี่ยก็จะเป็นตัว คอมเซเว่น นะครับแล้วก็ ซี อาร์ ซี นะครับถ้าเป็นตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับโฟกัสเราจะอยู่ที่ตัว ซี เค เป็นหลักครับ
อืม
ในกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างนะครับผมเลือกตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มทางด้านธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ครับ
top pick เราจะเป็นตัวแบงก์กรุงเทพกับ เค ที บี ครับ
อา โอเค
ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณเทิดศักดิ์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ